วันนี้ฉันมีนัดกับเปียด้วยล่ะ เปียนะเป็นเพื่อนสาวคนสนิทของฉันเลยนะ เอ๊ะว่าแต่ว่าเปียจะมาหรือยังนะ แล้วฉันก็นัดกันว่าจะมาเล่นน้ำกันนะเดี๋ยวต้องโทรเตือนหน่อยละ เอ้าเอ็มมาอรุณสวัสดิ์จ้ะลูก ทำอะไรอยู่จ๊ะโอ้แม่คะโอ้ยตกอกตกใจอยู่เลย อ๋อพอดีหนูตื่นเช้ามาหนูจะโทรหาเปียค่ะวันนี้หนูมีนัดกับเปียไงคะแม่จำไม่ได้เหรอคะ อ๋อจำได้สิจ๊ะ เดี๋ยวหนูโทรหาเปียก่อนนะคะ ฮัลโหลเปีย นี่ฉันเองแหละฮันน่าแหละ เธออย่าลืมเอาชุดว่ายน้ำมาด้วยนะ รีบๆมาบ้านฉันได้แล้วล่ะ อ๋อ เธอพร้อมแล้วเหรอ โอเคเลย ได้เลยจ้า นี่ฮันน่าจ้าจะรีบไปไหนจังเลยจ้า อย่าลืมนะลูกเพิ่งตื่นนะอาบน้ำแปรงฟัน กินข้าวหรือยังนะจ๊ะ โอ้ยแม่คะ โอ้ยหนูตื่นเต้นนะเดี๋ยวหนูจะไปเตรียมชุดว่ายน้ำก่อนเนี่ย ไม่ได้นะจ๊ะลูก ข้าวเช้าเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ อ่ะเอาแอปเปิลไปกินลูกนึงก็ยังดีนะจ๊ะ ก็ได้ค่ะ วันนี้นะ จะต้องให้เปียเล่นกับเจ้าอันนี้เลย เจ้ายูนิคอร์นของฉัน แต่ตอนนี้ฉันก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว โอ้ยแอปเปิลนี้ไว้ค่อยกินทีหลังแล้วกันเนาะ เอ๊ะเจ้ายูนิคอร์นตื่นเต้นไหมจ๊ะจะได้เจอเปียเพื่อนสาวของฉันแล้ว อ่ะแม่ได้ยินเสียงกริ่งดังพอดีเลย สวัสดีจ้าเปีย สวัสดีค่ะคุณแม่ ฮันน่าอยู่ใช่ไหมคะ อยู่จ้า ฮันน่าเนี่ยรอลูกรอทั้งวันเลยนะจ๊ะไม่ยอมอาบน้ำกินข้าวแปรงฟันเลย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ อ้าวเปียเธอมาพอดีเลย มาเร็วเรามาลงกระโดดลงน้ำกันเลยเถอะ โอ้โหเธอจะรีบเกินไปไหมอะฉันยังไม่ทันจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ กระโปรงกระเป๋าของยังเต็มอยู่เลย มานี่นะฉันเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เธอเจอตัวนี้ของฉันหรือยังอะเนี่ยเป็นตุ๊กตายูนิคอร์นของฉันนะ มันลอยอยู่ในน้ำได้ด้วยล่ะ แค่ ฉันว่านะอันนั้นน่ารักดีนะ แต่เธอยังไม่เห็นของเล่นของฉันเลย ฉันก็มีอะไรทีเด็ดทีเด็ดมาโชว์เธอเหมือนกันนะ เอ๊ะว่าแต่ฉันต้องกดปุ่มตรงนี้ โอ้ นั่นมันอะไรอะเปีย <laughs> โอ้ยมันพองโตเร็วมากเลย ฉันขอโทษที ฉันไม่ได้เตือนให้เธอระวังนิดนึงอะ ดูสิ เธอลองดูสิ เธอว่ามันคือตัวอะไรน่ะ เฮ้ย มันคือตัวอะไรอะเปีย มันตัวโตมากเลย อุ้ยหน้าตาน่ารักน่าชังชะมัดเลย ว่าแต่มันมีเขาเหมือนยูนิคอร์นฉันเลยอะมันคือตัวอะไรจ๊ะเนี่ย เอ๊ะฉันนึกไม่ออกเลยอะ จะว่าไปแล้วอะนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันคือตัวอะไรนะสิ เอาเป็นว่าอย่าพูดพร่ำทำเพลงเลย เรามากระโดดลงน้ำกันเลยดีกว่า โอ้โห น้ำเย็นเหมือนกันนะ เธอว่าไหมอ่ะโอ้ยแต่เดี๋ยวแช่ไปสักพักก็จะเพลินดีแหละ มานี่มานี่ฉันจะขี่เจ้าม้ายูนิคอร์นของฉัน ให้ฉันลองบ้างสิ ฉันอยากลองบ้างจังเลยอ่ะ นี่มาดูของฉันไหมล่ะ ของฉันเธอยืนบนนี้ก็ได้นะ เธอก็เกาะไว้อย่างนี้ โอ้โห สบายจังเลยเนาะเธอ ฉันนะชอบวันนี้ที่สุดเลย วันที่จูเลียนกับเอมม่าไม่อยู่บ้าน แล้วพวกเราก็เล่นสระน้ำกันได้สองคนสบายใจเฉิบขนาดนี้ <laughs> นั่นนะสิ ฉันนะชอบเจ้าหมายูนิคอร์นของเธอด้วยแหละอ๋อแล้วฉันก็ชอบเจ้าตัวเนี่ยกลมๆของเธอเนี่ย ตกลงมันคือตัวอะไรน่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่ามันคือตัวอะไร เอาเป็นว่า มันไม่สำคัญหรอกเนาะ ฉันเรียกไม่ถูกอ่ะ มันก็เหมือนว่าจะเป็นยูนิคอร์นเหมือนกันเนาะ มันมีเขาอันเดียวอ่ะ เหมือนกับม้ายูนิคอร์นของฉันเลย นั่นนะสิ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเรามาตั้งชื่อให้มันกันดีไหม มันจะได้มีชื่อเรียกเหมือนยูนิคอร์นของเธอไงล่ะ มันชื่ออะไรดีนะ มันกลมๆสีฟ้าตั้งชื่อว่าน้องฟ้าดีไหมโหเธออ่ะฮันน่าฉันว่าเธอเนี่ยชื่อธรรมดาไปนะ ชื่ออะไรดี น้องตัวพองดีไหมโอ้โหเธอชื่อไม่พอเลยอ่ะน้องตัวพอง หน้ากลมๆสีฟ้า มีเขาอย่างนี้ ชื่ออะไรดีนะ ชื่อเดวิลดีแม่ เดวิลเหรอ เดวิลก็ไม่เลวเหมือนกันนะจ๊ะ ฉันว่าชื่อนี้แหละ